เฮ้ยพี่อัน
หืม
รับสมัครพนักงานขับรถ
แล้วทำไม
เอ้าก็หนูมาสมัครที่นี่ดีไหมพี่
สมัครทำไมอ่ะ
ก็สมัครเป็นพนักงานขับรถไง
เอาเราก็มีงานมีการอยู่แล้วจะมาสมัครทำไมพนักงานขับรถ
โหพี่พี่รู้ไหมเป็นพนักงานขับรถอะเราได้ขับรถได้อยู่ในห้องแอร์เย็นๆนั่งชิลๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆตลอดทางโหยสบายจะตาย
โหนี่งานเราก็ดีอยู่แล้วอยู่ในห้องแอร์เหมือนกันเนี่ยเงินก็ได้เยอะกว่าต้องเยอะเราจะมาสมัครทำไมเป็นพนักงานขับรถ
พี่แต่นี่มันสตาร์ท เก้าพัน บาทเลยนะ
เราได้เงินเดือนเยอะกว่านี้ต้องเยอะนี่สตาร์ท เก้าพัน เต็มที่มันจะขึ้นไปสักเท่าไหร่โพนี่
โหยพี่อ่านลองอ่านดีๆรับสมัครพนักงานขับรถ
อืม
สตาร์ท เก้าพัน บาท
อ๋อก็สตาร์ท เก้าพัน บาทไง
ก็ใช่ไงพี่พี่ลองคิดดูนะสตาร์ทรถเราได้ เก้าพัน บาท
อ๋อ
ไหนจะเปิดแอร์เปิดเพลงโหยดูดิครั้งละ เก้าพัน บาท นี่ยังไม่รวมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดับเครื่องเดี๋ยวก็เปิดเครื่องพี่คิดดูเดือนเดือนหนึ่งได้เงินเดือนเกือบแสน
ไหนจะเหยียบคันเร่งเนาะ
ใช
ไหน่จะเหยียบเบรก
ถูกต้อง
โอ้ยเดี๋ยวจอดเดี๋ยวหยุดอีก
เออ
เนาะขึ้นกระจกเปิดกระจกเปิดประตู
ถูกต้อง ใช่เดี๋ยวก็แบบต้องลงมา
เร่งแอร์ไหม
ถูกต้อง
เออเดินเงินได้เยอะ
ได้เยอะได้เกือบแสนเลยพี่เห็นไหมงานก็สบายเป็นคนขับรถสบายมากพี่เดี๋ยวเราเข้าไปสมัครด้วยกันไปค่ะพี่อัด
เออมึงจะไปไหนก็ไปพอนี้ไปไป
เอาเดี๋ยวก่อนที่พี่อัดไปสมัครด้วยกันก่อน
เอา เอาเอาเลยตามสบายลูก
อะไรเนี่ยโห สตาร์ท เก้าพัน บาท พี่อัดเนี่ยโอ้ยไม่เข้าใจเลย
ทำไมน้องกูโง่อย่างนี้มัน
ไปสมัครคนเดียวก็ได้ ไปนะ
เออเออ